สร้างบ้านขายนะครับทำบ้านขายหรือเป็นเจ้าของโครงการทำบ้านขายอย่างเงี้ยมีโอกาสขาดทุนไหม <laughs> นะครับแล้วผมเนี่ยเคยขาดทุนหรือเปล่านะครับอ่ะก็อยากจะบอกว่ามีโอกาสขาดทุนแน่นอนนะครับผมว่าทุกธุรกิจอ่ะมีโอกาสขาดทุนแน่นอนแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่เคยขาดทุนนะครับอาจจะมีกำไรน้อยบ้างนะครับอ่าแรกๆกำไรน้อยบ้างเพราะว่าคำนวณอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับอ่ะแล้วทำไมถึงขาดทุนนะครับอ่าสาเหตุอะไรถึงขาดทุนนะอ่ะก็จะมีจริงๆก็จะมีหลากหลายนะครับหลากหลายนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับเราคำนวณราคาต้นทุนไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าต้นทุนมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ตั้งราคาขายแบบผิดๆนะครับอ่า เนี่ยแบบเนี้ยจะมีโอกาสขาดทุนเช่นที่ดินอย่างเงี้ยอ่าเราไม่ได้คำนวณว่าต้องถมดินต้องขยายเขตน้ำเขตไฟเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอ่าแล้วตัวบ้านอย่างเงี้ยเราก็คิดไม่ถูกว่ามันมีค่าอะไรบ้างอ่าค่าก่อสร้างตารางเมตรเท่าไหร่แล้วจบแค่นั้นไหมมีโรงรถไหมมีอะไรไหมอ่ารอบบ้านต้องทำอะไรบ้างอ่าอะไรพวกเนี้ยมีรั้วมีอะไรอีกอ่านะครับเนี่ยถ้าเราคิดไม่เป็นนะแล้วเราก็ตั้งราคาผิดนะครับพอเราตั้งราคาผิดเนี่ยเฮ้ยทำจริงแม่งเกินกว่าราคาขายอีกอ่าอย่างเงี้ยขาดทุนนะครับขาดทุนแล้วก็ข้อที่สองนะครับข้อที่สองคือบ้านอาจจะติดมือแล้วยอมขายขาดทุนนะครับก็เป็นไปได้นะอ่าก็คือแบบเราเลือกทำเลผิดเลือก location ผิดอย่างเงี้ยแล้วขายบ้านไม่ได้นะครับอ่าขายไม่ได้เราก็เลยต้องยอมขายถูกๆยอมขาดทุนเพื่อที่จะ cut loss ออกไปนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะ ซื้อที่ดินแพงเกินไป <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับมันก็เกี่ยวเนื่องกับข้อเมื่อกี้นี้นะครับถ้าเราซื้อที่ดินแพงเกินนะครับอ่าค่าที่ดินค่าพัฒนาบวกค่าก่อสร้างบวกอื่นๆนะครับแล้วเราก็ตั้งราคาขายแพงกว่าคนอื่นนึกภาพไหม พอเราตั้งราคาขายแพงกว่าคนอื่นเราก็ขายไม่ได้อ่านะครับเพราะว่าเอาเราก็ต้นทุนเรามาเท่านี้แล้วอ่ะอ่านะครับเราก็ต้องตั้งขายเท่านี้ดิบวกกำไรไปอีกอ่าแล้วคนอื่นขายเท่าไหร่ก็ช่างเขาดิ <laughs> แล้วก็ไม่มีใครมาซื้อเรานะครับเพราะว่าเราขายแพงกว่าคนอื่นเช่น ทำเลใกล้กันนะครับอ่าบ้านเหมือนกันบ้านคล้ายกันที่ดินคล้ายกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราขายแพงกว่า สองสามแสนอย่างเงี้ย อ่าหรือไม่ สามสี่แสนอย่างเงี้ยอ่านะครับเราก็โอกาสขายเนี่ยยากแน่นอนนะครับถามว่าเอ้าถ้าเราขายเท่าเขาเราจะเอากำไรจากไหน <laughs> นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่เรานะครับมันอยู่ที่เราเลือกทำเลผิดตั้งแต่แรกนะครับเลือกแบบที่ดินมันแพงเกินไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็บวกต้นทุนต้นทุนต้นทุนแล้วก็บวกกำไรอีกราคามันก็กระโดดนะครับเราก็เลยต้องยอมตัดขายขาดทุนอ่าขายเท่าคนอื่นบ้างอะไรบ้างนะครับอ่าเพื่อที่จะ ให้ขายได้ขายออกเอาทุนคืน ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับ เหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่า ใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ